วัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนทำคลิป
นี้เราก็ใช้มา
mod นะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ไปดูย้อนคลิปได้นะครับ โอเคครับ ก็ชื่อช่องอาทิตย์รูปหล่อนะจ๊ะนะครับ
ว้าวไปเลย
เราใ
ว้าวไปเลยเด้อค่ะ
ห้เราหา Minecraft 1.16 นี่นะครับ
แล้วก็ต่อไปนะคะ
แล้วกดเข้าไปเลยนะครับ Minecraft 1.16
เราก็จะมาใช้ลิปตัวนี้
ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ งั้นเราจะตัดไปตอน
เฮ้ย อันเด้อ
ที
ก็มีส่องอันแต่ส่วนมากก็จะใช้ลิปของตัวนี้นะคะ
เสร็จเลยนะครับ
อันนั้นมันจะเป็น ตัวนี้มัน
สวัสดีครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ผมก็ให้กดเข้าไปที่อันแรก PLAG นี่นะครับ เข้าไปเลยครับ พอเข้ามาถึงแล้วให้กดไปที่
ก็ประมาณนี้นะคะ
CRE สร้างโลกใหม่อะกดเข้าไป
ก็อย่าไปลืม
ที่มันมีสีเขียวอะ
ซื้อสองตัวนี้นะคะทุกคนคือมันดีมากๆ อันนี้ 49 บาทนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ 39 บาท หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะทุกคน
นี่ให้กดนี่
แล้วก็ อย่าลืมไปซื้อที่ตัวนี้นะคะ
กดเข้าไปนี่ และให้เรา
คือทุกคนจะบอกว่ามันดีมากๆดีมากๆมากๆมากเลย
กดเข้าไปตรงนี้นะ กด F ไปเลยโลกกว้างนะครับ ผมก็จะมาสอนลง Mod มังกรนะครับ
มากๆเลยนะ นี่เห็นไหม คือมันดีมากๆซองละแค่
นี่ให้เรากด
9 บาทหาซื้อได้ที่
เข้าเลื่อนมาตรงนี้นะฮะ
เซเว่นเหมือนกัน
ก็จะเป็นมอดนะครับ
มีอีก
นี่มีมอดเพียบเลยนะครับ
ดีมาก ทุกอย่างก็ซื้อที่เซเว่นหมดเลย
เราก็ต้องลง mod มังกรนะฮะ
นะคะทุกคนก็
นี่มังกรดากอนนี่ใส่เข้าไปนะครับ
เดี๋ยว เราไปดูกันข้างนอกกันนะทุกคนก็อย่าขอดูกัน
เฮ้ยเดี๋ยวผมใส่ผิดนะครับขอโทษขออภัยนะครับ
นะ
ขออภัยทุกคน ผมใส่ผิดนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Infinity มังกร 2นะครับ
ก็ไปดูกันเลยค่ะ ไปเราไปไหนเราไปดูกัน
นี่
ที่ข้างนอกไปเลย
แล้วก็มันจะติดให้อยู่ข้างบนนะครับ
อันนี้คือ
ไปเลยนะครับบาย
แสงไฟนะคะ
แล้วก็จะตัดไปตอนที่
ห้องก็จะรกๆนิดนึงก็อย่าดราม่า
ถึงเลย สวัสดีครับงานนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ วันนี้ก็เกมมิ่งทำงานต่อนะครับ นี่ เราก็จะไม่เจออะไรใช่ไหม แต่พอเราต้องหาของสิ่งนี้นะครับ หาตามผมเลยอ่านม้านะครับ กับชุดเกราะเหล็กนะฮะ เอาชุดเกราะไหนก็ได้ถ้าไม่มีนะ แล้วก็ให้กดอาหารนะฮะ แล้วก็ไปที่ปลาแซลมอนแล้วเอามานะฮะ ให้หาเพชรมา เม็ดเดียวนะฮะ เม็ดเดียว เม็ดเดียว นั่นแหละ64เม็ดก็ได้นะ เอามา เนี่ยเราก็จะเจอไข่มังกรโอ้โหเป็นไงครับ และถ้าเราอยากได้ตัวเลยก็เอาไข่แบบนี้ได้นะครับ แต่ผมจะเอาแบบฟักเองนะครับ และให้เราหารั้วนะครับ นี่รั้วแบบนี้นะครับรั้วสีขาวนะครับ นี่ให้กันกัดกันไปเลยนี่ ห้ามให้มันออกมาได้ ถามทำไมถึงห้ามเอาออกใช่ไหมครับ เพราะว่ามันชอบวิ่งเล่นนะครับ เราก็เนี่ยให้เราเอาเพชรแล้วก็เนี่ยมันจะขึ้นว่าคุณต้องการจะฟักไข่หรือเปล่า กดไปครับ นี่ครับโอ้โหเฟี้ยวจัดนี่ครับมังกรแต่ให้เราให้อันนี้มันไป แซลมอนนะครับ นี่นี่นี่ตัวใหญ่แล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห ยังโหดนี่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  แล้วขอทุบออกก่อนนี่ มันยังไม่โตใหญ่พอนะ ให้ทุกคนไม่ต้องวูวามากให้เราเอานี้ออกไป นี่ครับ นี่ฮะ แล้วกด F ไปเลยนี่ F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  นี่ครับ นี่ โอ้ยโอ้ขอโทษขอโทษ นี่ พอมันตัวใหญ่แบบมันไม่เติบโตแล้วใช่ไหมให้เราอยู่ตรงไหนก็ได้เนี่ยที่มันจะขึ้นว่า MOUNT นะครับกดเข้าไปนะ นี่ก็จะขี่มาแล้วแต่ยังบังคับมันไม่ได้ใช่ไหมครับให้กดเข้าไปที่อาน แล้วก็ใส่อานแล้วเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ เสร็จแล้วตรงกลางไม่รู้ว่าช่องอะไรนะครับกดกระโดดคือการบินนะครับ ตกก็ไม่เจ็บนะครับนอกจากเราจะลงนี่เป็นไงครับ นี่เป็นไงบินอย่างเฟี้ยวนี่เองคอนี่ 1.16 นะครับนี่เป็นไง โอ้โหเป็นไงทุกคนผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับก็ฝากดูช่องผมแถมยัง ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อช่วยกันเพื่อทำกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วผมจะสอนวิธีการลงนะครับ โอเคครับตัดไปตอน เข้า YouTube เลยครับ และให้พิมพ์หรือพูดก็ได้นะพิมพ์ว่า สอนลง mod Minecraft ไม่เดี๋ยว ผมขอกดเข้าไปที่พิมพ์ก่อนแล้วก็ พูดนะครับ สอนลง mod Minecraft โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะฮะมันติดอะไรเนี่ยแหละ สอนลง mod พิมพ์เองก็ได้นะครับนี่พิมพ์ไปเลย นี่ สอนลง mod เนี่ย mod เนี่ย มังกรเนี่ย เข้าไปนะครับ ก็จะเจอกับคลิปนี้นะครับคลิปที่2เนี่ยครับเนี่ย ครับ เนี่ยครับเนี่ยคลิปเนี่ย กดเข้าไปนะครับ
ยัดจุยอย่างเท่
เนี่ยครับ และให้เรากดเข้าตรงใต้คลิปนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมดูดิ ดูดิ ดูลำแผนการยิงของมันนะครับ
นี่ครับ
เอากล่องฮะไว้ช่อง3 ยิง
มันจะคิดแล้ว ก็จะเขียนว่าลิงก์เว็บดาวน์โหลด add-on mod Dragon มังกรขี่ได้นะครับ
นะครับท่านผู้ชมเราก็จะได้เกาะมังกรแล้วนะครับ
แล้วก็
เท่
ให้เราลิงก์เว็บแตกไฟล์ก็คือ ES ไฟล์นะครับ
โอเคผมก็ต้องขอ
ต้องกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปที่ ES ไฟล์ แล้วก็จะมาดูกันว่ามีมังกรอะไรบ้างนะครับ
สามารถ นั่งขี่ได้นะ
นี่ครับ
เฮ้ยแต่สีแม่
มีมังกรประมาณนี้แหละครับ
งมีการเรียงสีเลยฮะดูดิ
เยอะมากนะครับจนครบไม่ถ้วนเลยครับ
นี่นะครับ ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะ
ก็ฝากกดคนละ1ไลค์นะครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ผมก็จะลงเป็น วันนี้นะครับ โอเคครับ ลงตอน เดี๋ยวผมจะลงพรุ่งนี้ตอน 7 โมง 8 โมงนะครับ บ๊ายบายนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ